สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับครูอ้อมอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า วันนี้มีเมนูมานำเสนอจ้า มื้อนี้สิพาคั่วแฮ่มไก่ค่ะพี่น้องจ้า มันสิอาจสิเป็นบ่ฮู้นะคะภาคอีสานเพิ่นสิเอิ้นว่าจั่งใดแต่ภาคเหนือเพิ่นเอิ้นว่าคั่วแฮ่มไก่เจ้า มื้อนี้ไม่อยู่มาเฮามาเตรียมวัตถุดิบก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้า มันก็จะมีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็กระชงกระชาย แล้วก็พริกนี่แหละค่ะพี่น้องจ้าพริกสด อันนี้ไว้แต่งหน้า วันไหนได้ได้ได้กระชายน้ำจ้าพี่น้องแก้คาวว่าซั่นละอ่ามีกระเพราด้วยขิงข่าก็มานะจ๊ะแม่ก็ผักอะไรเนี่ยกระเทียมหอมแดง อันนี้คือเครื่องเคียงในการตำพริกแกงเลยจ้ะพี่น้องจ้าหลังจากนั้นเราก็เอาวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้มาซอยมาหั่นนะจ๊ะพี่น้องก็ก็ซอยตะไคร้เข้าไปจะซอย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 ทีที่นะจ๊ะพี่น้องอ่าอันนี้ขิงก็ใส่ข่าก็ใส่ด้วยจ้ะเราใส่สมุนไพรเครื่องเทศเยอะมากพี่น้องจ๋าแล้วหั่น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 ไปจ้า อ้าวหั่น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 ซอยซอยซอยหั่นหั่นหั่นซอยซอยอยากจะบอกว่านี่แค่แค่พริกแกงนะคะพริกเครื่องอันเครื่องเทศนะจ๊ะพี่อ่าหลังจากนั้นก็มาเอาพริกแดงของเราที่เตรียมไว้กับพริกไทยนะคะพริกไทยสดแล้วก็มาซอยมาหั่นนะคะกระชายก็หั่นก็ซอยกันไปนะจ๊ะใบมะกรูดก็มาฉีกเขานิดนึงหลังจากนั้นก็ทอดเด็ดกระพงกะเพราเลยจ้ะก็เด็ดกันไปจ้านี่ฉีกไปฉีกไปเอาไส้กลางหรือไงไม่ฉีกก็โยนลงไปเลยก็ได้ <laughs> บอกขึ้นนะจ๊ะเอามาจ้ะ เตรียมเสร็จแล้วทำยังไงต่อ นี่วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะเมื่อกี้แล้วก็เอามาเด็ดอะไรให้เรียบร้อยหลังจากนั้นได้อะไรมาก็ได้ไก่เอกเอกเอกมาแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเป็นก็หั่นเป็นชิ้นเป็นตอนอะไรก็ว่ากันไปนะใครมักชิ้นใหญ่ก็หั่นไปนะคะใครมักชิ้นเล็กก็สับอะไรจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็หั่นไปจ้าสับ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 ไปจ้ะพี่น้องจ๋าอืมดูหน้าหน้าคนสับนะจ๊ะอย่าให้ได้สับอย่างอื่นนะจ๊ะจ้าหั่นเข้าไปหั่นเข้าไปอ่านี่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 เอาหลังจากนั้นที่เราสับไก่เติมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตำพริกแกงนะคะเครื่องเทศของเราที่เราเตรียมไว้แล้วก็ใส่มันเข้าไปย่องเข้าไปย่องเข้าไปแล้วก็โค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 เข้าไปอักเนี่ยตำตำตำเอากล้ามแขนขึ้นแล้วค่ะกล้ามแขนขึ้นเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยสิคะเอาต่อไปตำเข้าไปกับอุทวานก็ตำเข้าไปนะจ๊ะนี่เดี๋ยวลืมนะคะนี่เครื่องเทศของเราเยอะมากค่ะพริกอ่าเม็ดผักชีก็ใส่เข้าไปอีกแล้วก็โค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 อ่ะตำตำมือเดียวบ่ได้มือสองมือเลยกันเบิ่งกามขึ้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋านั่นน่ะ <laughs> อ้าวจ้ะมาจำวันนี้การกินเมนูวันนี้มันอาจจะยากเนี่ยแต่ก็บ่เป็นอย่างจ้าเนาะตำเข้าไปโขกเข้าไปจ้าในแหละ อ่ายังไม่เสร็จนะจ๊ะใส่กะปิไปนิดนึงใส่กระเทียมหอมแดงไปจ้าโขกโรโคโคมันจะอร่อยอยู่ที่พริกแกงของเรานี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้ตำเองนะคะไม่ปั้นนะจ๊ะมันจะได้ยินหอมห่วยห่วยออกมาเลยจ้ะพี่น้องหลังจากนั้นได้พริกแกงอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็ตั้งกระทะเลยจ้าใส่น้ำมันนิดนึงแล้วพริกแกงที่เราโขลกไว้เมื่อกี้แล้วมาใส่ในกระทะจ้ะพี่น้องก็คั่วให้มันมีกลิ่นหอมหน่อยข้างบ้านเขาจ้างฮัชิวฮัชิวก็ไม่เป็นไรนะคะอดใจไว้ก่อนอืมใส่เครื่องปรุงนะคะใส่ รสดีผงนัวแล้วก็ ซอสอะไรเจ้าก็ปรุงรสเข้าไปตามของเรานี่แหละค่ะใส่เข้าไปแล้วปิดฝาหม้อเติมน้ำนิดนึงแล้วปิดฝาหม้อแล้วก็รอให้น้ำมันเดือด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 ไก่สุกนิดนึงน้ำที่เราใส่ไปเรากะว่าให้มันไก่มันสุกเลยอีกนิดนึงแล้วเราก็คนแล้วก็ปีนปีนปีนมันนิดนึงคั่วให้มันน้ำโคเลโคเลนะจ๊ะอ่าโคเลโคเลนิดนึงน้ำยังไม่บกนะจ๊ะน้ำยังไม่บกแล้วก็ตั้งไฟต่อไปเรื่อยๆให้มันเยียดไปกลิ่นก็หอมห่วยๆออกมาก็คั่วคั่วเห็นไหมคะน้ำกำลังหดนะจ๊ะน้ำมันกำลังบกหลังจากนั้นเราก็ใส่พริกไทยแล้วก็แพ็คที่เราเตรียมไว้ใบนี้เห็นไหมคะใบที่โยนลงไปก็คือใบโกสนนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะใบโกสนมันก็กินได้นะแล้วก็ใส่ใบมะกรูดกระเป๋าแล้วก็โคเรโคเรให้เข้ากันคนๆใบมันยุบยอบลงไปแล้วก็พอจ้ากลิ่นหอมห่วยๆแล้วไปล้อตักเสิร์ฟเลยจ้ะพร้อมเสิร์ฟเลยนะจ๊ะพี่น้องตักใส่จานไปจ้าพร้อมเสิร์ฟเนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นจังซี่นะคั่วแฮ่มไก่ของครูอ้อมมาค่ะเมนูวันนี้นะจ๊ะ อืมเห็นไหมจ๊ะมีสมุนไพรหอมห่วยๆมากเลยจ้ะจังไหนอย่าลืมกดหัวใจครูอ้อมด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบาย